ถือว่าเป็นกำลังใจให้กัน
ไอ้ดินกินฟานยังฟังที่ใจ กินน้ำค้างเลยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมาเสียงคุยเพียวเพียวลอยมา สุลามาได้ฟัง
สวัสดีพี่ประดิษฐ์ผาสุขนะครับทีมงานของชัยชนะ
เท
แปดริ้วนะฮะเข้ามาชมขอบคุณมากครับพี่
ศกาลงานประเพณีเสียงงานวัดก็มีดนตรี ย้อนยุคสนุกเสียงดัง ลำวงชาวบ้านสนานสนุกกันจัง ลูกทุ่งไม่สิ้นมนต์ขลังสำเนียงที่ดังไพเราะสนอหู ขวัญ น้อยขวัญจงมา ลูกทุ่งจ้า ลูกทุ่ง ยังอยู่ ไม่เคยจางหายได้ยินได้ฟังได้ดู โลกทุ่งไทย ยังอยู่ คู่ เมืองไทย
ฝากพวงมาลัยด้วยนะคะพวงละ20 บาทนะคะ
ส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเลงขับกล่อมด้วยเสียงเพลงจากเหนืออีสาน ใต้ไป ร่วมอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่ง ของไทย ลูกทุ่งไม่มีวันตาย ยังอยู่
ยังไงนะคะฝากน้องจันเจ้าดาวพิจิตรด้วยเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นะคะร้องเพลงหากินเลี้ยงยายอยู่กับบ้านเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกันสนับสนุนพวงมาลัยคนละพวงสองพวงก็ยังดีนะคะ
ส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเล ง ขับกล่อมด้วยเสียงเพลงจากเหนืออีสานกลางใต้ ร่วมอนุรั
สวัสดีคุณพี่ฟาโรด้วยนะคะ
กษ์บทเพ ลงลูกทุ่ง ของไทยลูกทุ่งไม่มีวันตา
สวัสดีนะคะ ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ย ลูกทุ่งไทยยังอยู่
ขอบคุณคุณพี่ฟาโรนะคะเข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
จะให้รางวัลจันทราสัก 2,000 ก็ได้นะคะคุณพี่ อยากเห็น
ครับผม
ดอลลาร์เมืองนอกจังเลย
สวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่ประดิษฐ์ผาสุขนะครับจากทีมงานของชัยชนะนิยมศิลป์นะครับก็เข้ามาชมด้วยสวัสดีทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านนี้พบกับน้องแพรวยังไม่ได้แนะนำเลยนะครับในหลานสาวอีกคนหนึ่งนะครับ บทเพลงที่มีชื่อว่า
สาวเพชรบุรีค่ะ
ฝากน้องแพรวด้วยนะคะ
หนุ่มทุ่งกระโจงทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจ ฉัน เสียง เพลงที่ควร ชวน ใจหวั่นฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่มา หา เลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
ขอบคุณหมอเอนะคะมอบรางวัลให้กับศิลปินคนละ200นะคะ
นะคะ
มอบให้ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอเอสุโขทัยนะคะขอให้ร่ำให้รวยขอให้ได้ย้อนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะคุณหมอ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม้มุ่ง ไม่ วางเวง ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
นคร ประถม
สวัสดีแม่เจียกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจข่มสุดระทมแสนทรมาน
สวัสดี 18 คนดูนะคะใครดูอยู่ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนแต่อย่าเพิ่งนอนนะดูพวกหนูก่อน <laughs> ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากคุณหมอเอด้วยนะคะคนละ200 บาทขอให้ร่ำให้รวยย้อนรอยกลับไปเยอะๆถูกหวยมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ มอง ยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง
สวัสดีแม่อึ่งนะคะ
จน เสียดฟ้า ท้อบุญลูกมี เพียงดอกหญ้า วาสนา จึงมาเป็นลอง สาวเมือง น้ำตาล ฝากเพลงล่องลอยผ่านจากใจน้อ
สวัสดีน้องมดนะคะบอกแชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะสาวหล่อ
ง ขอถาม สักครั้ง ยังขุนคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสอง ใจ ขอบคุณหมอเอมากเลยนะคะที่มอบรางวัลให้กับน้องแพรวนะคะ
สวัสดีป้าออสด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลย17 18 คนดูนะคะขอให้
ขอบคุณนะครับ ครับก็ขอให้ร่
อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะคะ
ำรวยตลอดปีซื้อหวยก็ให้โชคดีตลอดไปนะครับ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี นะครับผู้มีน้ำใจของเรานะครับก็ได้มอบกำลังใจให้กับพวกเราแล้วขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับเอาเดี๋ยวฟังผลงานเพลงต่อจากน้องแพรว อีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็จะได้ฟังจากศิลปินทั้งฝ่ายหญิงและก็ฝ่ายชายท่านต่อไปนะครับ
สวัสดีคุณพี่สงกรานต์นะคะ มอบพวงมาลัยให้กับน้องๆด้วยนะคะถ้ามีความเมตตาพวงมาลัยพวงละ20 บาท สวัสดี21คนดูแล้วนะคะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีทุก
บาทเท่านั้นเองนะคะจะกี่พวงก็ได้แล้วจะเป็นรางวัลน้ำใจ มอบให้พวกเราได้เลยนะคะสวัสดี19 คนดูนะคะ
ช่วงนี้ เราจะขอแนะนำน้องฟลุกนะครับก็เป็นศิลปินนะครับ หน้าใหม่ที่จะเข้าสู่วงการนะครับของพวกเรานะครับก็ขอฝากไว้ด้วยจากทีมงานของสอนทองจันทราจะเพิ่มความแข็งแกร่งมีศิลปินครบทีมมากมายนะครับซึ่งเป็นทั้ง รุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่นะครับก็รุ่นผมนี่ก็จะต้องมีเรื่องของการถ่ายทอดแล้วก็จะเป็นเสาหลักให้กับหลานๆนะครับนี่คือหลานอีกคนก็ขอฝากไว้ด้วยครับนำเสนอบทเพลงนะครับพวงมาลัยหรือรางวัลน้ำใจมอบเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ก้าวเดินในถนนสายบันเทิงหรือว่าสายลิเกศิลปินของเราเนี่ยนะครับฝากน้องฟลุกไว้ด้วยครับช่วงนี้ฟังบทเพลงจากน้องฟลุกจะ
อ่าฮะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เสนอกับท่านได้รับฟังกันในช่วงโอกาสนี้ครับท่าน
พระเอกหน้าใหม่ใหม่จริงๆสำหรับหน้าเวทีนี้เป็นเวทีแรกของน้องเลยฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะคะ น้องฟลุกนะคะลูก
คุณอาสุกเกษมนะครับลิเกดังแห่งจังหวัดนครสวรรค์
หนูนะคะ
ฝากพวงมาลัยกันด้วยนะคะพวงละ20 บาท มอบให้กับศิลปิน ทะเบียนรถใครไม่รู้ใช่ไหมคะ ให้หนูบอกไหม
จันแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงละอ่อนแรงทอแสงแหว่งวาวครึ่งดวง คืนเงามันเศร้ามันซึมในสวง จันเพียงครึ่งดวงคล้ายกันเจ้ารอใคร จันคืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล
สวัสดีนายกแสงวิรัตนะคะ
ไม่รู้วันไหน
ให้กำลังใจทุกคน
หัวใจถึงจะเต็มดว
จากนายกไม่มีตังค์ให้ไม่เป็นไรค่ะ
ง คงมีวันที่จันเจ้าจะเต็มใบ
ยังไงฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดว
น้องเมียว 100 บาทนะคะ
ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ100ด้วยนะคะ จันเอ๋ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
พี่ทรงยศมีเซลทะเบียนรถนะคะ
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
ครับผม ผ่านไปครับจากน้องมะเหมี่ยวขอบคุณรางวัลทุกบาท
สวัสดีทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่มอบให้พวกเราบ้านสอนทองจันทานะคะพวกเราจะไม่ขอลืมบุญคุณเลยถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยที่มอบมาลัย
ครับผม ครับผม ขอบคุณพวงมาลัย
และรางวัล
ทุก
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานบ้านสอนทองจันทาด้วยนะคะ ใครยังไม่ซื้อมาลัยช่วยกันซื้อหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับฟังศิลปินท่านต่อไปครับผม
ครับผมผ่านไปครับจากน้องอฟิลนะครับช่วงนี้ฝากจากศิลปินฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับฝากน้องไว้ด้วยพวงมาลัยแล้วก็รางวัลน้ำใจเป็นกำลังใจจากน้องๆพบกับน้องชมพู่ครับบทเพลงที่มีชื่อว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดทนครับ
สวัสดีค่ะ อย่าเฮิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระเบือมีชื่อกองฟ้า แล้วสักคราต้องถูกลงยัน
รับรางวัลจากหมอเอนะคะ
อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่
200 บาท ขอบคุณคุณหมอเอนะคะมอบให้กับศิลปิน
ผ่านพังระพีเมื่อไรจะต้อง เอาใจปล้นเปลือขอบคุณด้วยนะคะ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดังหากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เฮิมเฮอ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าท้ามาเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซอพอได้ข่าวเราเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหนความดีของคนมีน้อยเมื่อไรคนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นไพรหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุขแผ่นดิน อย่าเยอะอย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินไม่กิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วซ้ำกับถูกยามบิน
ขอบคุณรางวัลให้กับน้องชมพู่นะคะ 100 บาท
คนดังคนดาบอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น
จากน้องอุลตร้าแมนนะคะ
อย่ามัวแบ่งชั้นกันหินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
ถ้ายังไม่นอน อย่าลืมแม่เอ๊ะนะอุลตร้าแมน
ขอบคุณรางวัลที่ให้กับหนูด้วยนะคะ
สวัสดีพระเอกมิตรรักนะคะรุ่งโรจน์ สวัสดีเฮียไก่นะคะช่วยซื้อมาลัยให้หนูหน่อยนะคะเฮียไก่ค่ะ
อย่าเยอะอย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมฆบิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วซ้ำกับถูกยามหมิ่นคนดังคนดาบอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันหินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะจากหมอเอมอบให้กับน้องมาไปแล้วนะคะจากน้องชมพู่นะคะขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงนะรางวัลน้ำใจ
ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์นะคะจากหมอเอแล้วก็น้องอุลตร้าแมนนะคะ
ครับผม รางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นน้ำใจกับศิลปินช่วงนี้พบกับศิลปินฝ่ายชายกันบ้างนะครับหลานชายที่น่ารักครับน้อง
อ่าฮะ
โจ๊ก ปัญญพัฒน์อย่าลืมครับรางวัลน้ำใจและมาลัยครับท่าน
ล่องเรือมารัก
น้องโจ๊กมาแล้วจ้า
สักคน
พระเอกกล้วยฉาบ
รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้
สวัสดีคุณพี่ประยูนนะคะ
ำและลอ
สวัสดีพี่ชายนะคะพี่ประยูน
ยลำแคว
ซื้อพวงมาลัยได้นะคะ
สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา
รับพวงมาลัยจากหมอเอ๋200 บาทนะคะ
ที่สมสารหารักบ้าน ไกล
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ
มี สาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแด เดียว ไร ผู้เกี่ยวกอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาน ลม
เขียวไปเลย
ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน
ทำไมจ๊ะ
สาวไม่นำพา
น่าสงสารน่ะ
วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ถ้าเมตตาสงสารเนาะช่วยสนับสนุนนะครับ ก็สู้สุดๆแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับก็หวังพึ่งใบบุญพ่อแม่พี่น้อง Facebook นะครับ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแด เดียว ไร ผู้เกี่ยวกอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่ นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณครับจบผ่านไปหนึ่งเพลงนะครับฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับถ้าใครเมตตาสงสารเนาะช่วยกันซื้อพวงมาลัยสักคนละ5 พวง10 พวงหรือมอบรางวัลให้กำลังใจได้นะครับใครเมตตาสงสารก็กล้วยฉาบนะครับสั่งได้ผ่าน Facebook น้องโจ๊กเนาะทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างนะครับส่วนใหญ่เข้าสวนตัดกล้วยนะครับ
ครับผม
ฉาบกล้วยขายนะครับ
ก็กล้วยนี่
หรือยังไง สั่งมาที่